แบบฝึกอ่านพยัญชนะไทยมี 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอปักตัก ทอฐาน ทอนำมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ตาโต สระมี 21 รูป 32 เสียง อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เออ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อำ ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ รือ กา ตา จา ขา สา หา พา มา นา มา นา ขา ตา ดี ตี ปี ขี ฝี สี มี ชี พี ฝา ชี ตี ผี ดู ปู อู ฉู ถู หู งู ทู รู ตี งู หา ปู กือ ตือ ปือ ถือ หือ ผือ คือ ทือ มือ ฝี มือ กระ บือ แด แจ แต แฉ แห แห แค แฟ แล ถือ แห แล ดู กะ จะ ปะ ชะ ผะ ทะ ชะ นะ มะ ชะนี มานะ ติ ปิ จิ ผิ สิ หิ ทิ นิ วิ กะปิ วิธี เก เต เป เส เพ เห เค เพ เว ทะเล ขา เก กุ ปุ ดุ ฉุ ผุ หุ ทุ ฟุ ยุ พายุ ทะลุ โก โบ โต โถ โฉ โห โค โท โม โมโห มีโค กำ จำ ดำ ขำ สำ ถำ คำ ทำ รำ จำปี ดำขำ ไก ไต ไป ไข ไถ ไห ไท ไว ไง ไถนา มาไว เกา เดา เปา เขา เถา เหา เงา เทา เรา สีเทา เกาขา ได ใจ ใบ ใส ไข ไฝ ชัย ใน ใย ดีใจ ใบชา กัว ตัว บัว ขัว ผัว หัว งัว วัว ชัว ใยบัว หัวดี กอ ตอ ปอ ขอ สอ ผอ คอ ฮอ มอ สี ซอ สอ ฮอ เตีย เบีย เปีย เขีย เสีย เหีย เชีย เพีย เมีย เสียใจ มีเมีย เกลือ เจือ เบือ เขือ เสือ เผือ เชือ เพื่อ เรือ มะเขือ หา เสือ เกอ เจอ เบอ เขอ เหอ เหอ เชอ เนอ เมอ ละเมอ มาเจอ เกาะ เดาะ เบาะ เฉาะ เสาะ เถาะ เคาะ เพาะ เนาะ เจาะหู เสาะหา เกะ เตะ เปะ เท เพ เข เคะ เละ เฮ เกะ กะ เตะ ฝา แกะ แจะ แปะ แฉะ แขะ แหะ แพะ แวะ และ อาแปะ ดูแกะ เดอะ เตอะ เปอะ เชอะ เทอะ เหอะ เงอะ เทอะ เลอะ เลอะ เทอะ ตึ ปึ อึ ฉึ ถึ หึ คึ นึ รึ จะ อึ โจะ โตะ โปะ โซะ โหะ โหะ โซะ โนะ โวะ โดะ โซะ กัว จั่ว ตั๋ว ฉั่ว ผัว สั่ว พัว ฮั้ว นัว ตีผัว เกี่ย เปีย เอีย เสีย เพีย เหีย เทีย เพีย เนี้ย ตีเพีย ดารา กามา อีกา มาลี ทีวี ตาสี ราชินี มาดู สาคู เกเร เฮฮา ทะเล เขาไปทะเล แบบฝึกอ่านแม่กอกา เวลา นาที ดูแล แบมือ กาแฟ ถือแห โรตี กิโล โถยา สีซอ ปีจอ บิดา มาลีดูเวลา วิภา หิมะ อะไร ไฉไล ไถนา ตาใส หัวใจ ใบบัว ถือมา สะดือ กำมือ ฉำฉา ตาใส ไถนา กำมือ สะเดา เผาไฟ เราขำ มีเหา อาเฮีย มะเมีย เสียใจ มะเขือ เสือดำ ตัวเมีย เปียผม มานีมีเหา ชะนี ตะปู กะละแม เละเทะ เปะปะ อำเภอ มีเยอะ ดูแกะ ทะเลาะ ไพเราะ เลอะเทอะ เยอะแยะ ชาลีตีตะปู